อุ่นด้วย
อุ่นมันจะทำให้โล่งขึ้น ข้างนี้นะคะ
ค่ะ เอ๊ะ
น้ำมูกสีอะไรคะคุณแม่
ใสค่ะ
อ๋อใสใช่ไหมลูก นิดนึงนะคะลูกนับหนึ่งถึงสามฮึบนะคะหนึ่งสองสาม เก่งมากค่ะ เก่งมากเลย
หนึ่งสองสามอึ๊บ
อื
โล่งก็
ม
clear ดีนะคุณคุณแม่
อ๋อ
น่าจะเป็นจากเยื่อจมูกบุเยื่อบุจมูกบวม
อ่ะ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 สุดท้ายสุดท้าย
อีกทีลูก ล้างจน clear
หนึ่งสองสามอึ๊บ
โอ้
แล้วเขาจะสำลักออกมาอย่างนี้นะฮะ
ใช่ส่วนหนึ่งอาจจะลงคอเนี่ยใสน้ำมูกใส
เดี๋ยวลูก ลงคอไปก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ ข้างนี้ clear ละ
หนึ่งสองสามอึ๊บ
นี่แสดงว่าเขาเป็น บางคนเด็กบางคนสูดอึ๊ก สูดเข้าไปก็จะหน้าเขียวหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไร
อ๋อ
หนึ่งสองสาม เก่งมากค่ะลูกอ้าปากแบบนี้ดีแล้วค่ะ
โอ้โห
คือครับเขาต้องเขาต้องหักสั่งออกมาเหรอครับ
จริงๆสั่งมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะน้ำมูกเขาใสแล้วก็มันไม่ได้เหนียวมากเราจะ
อืม
ลูกจ๋าลูกจ๋า
ล้างในกรณีที่น้ำมูกมันเหนียวแล้วก็เยอะของเขานี่ไม่ได้เหนียวเลยแต่ว่าน่าจะเป็น
เหนียว อ๋อ
จมูกบวม อ่ะ
อ่ะ
พอแล้วลูก
เสร็จแล้วค่ะเก่งมากเลย
ไม่ได้มีเยอะเลยแต่ว่าน่าจะบวมมากกว่า